สูตรนี้ใช้ฟืนขนาดนี้4ท่อน สามารถนึ่งข้าวสุกเลยสบายนะครับ ที่เหลือต้มน้ำนะครับได้สบายเลยนะครับประหยัดฟืนนะครับไม่มีควันนะควันน้อยมากนะครับ ติดตามในคลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับคลิปนี้ก็มา DIY นะครับถังน้ำยาแอร์นะครับที่เหลือใช้ในงานช่างนะครับ ก็เป็นกิจวัตรประจำวันนะครับ ที่ทำนะครับ มันมีเยอะนะครับขายของเก่าไปประมาณนั้นนะครับ อันดับแรกเราก็จะมา ตัดนะครับ ตัดด้านล่างนะครับนี่ครับประมาณ 12 เซนนะครับแล้วก็ขึ้นมาประมาณ 5-6 เซนนะครับจะประมาณนี้ครับท่อดูดอากาศนะครับ ด้านบนเราจะตัด ให้ ชุด ตั้งเตานะครับเป็นตัวนี้นะครับ เป็นจากร้านของเก่านะครับก็จะตัดแล้วก็ด้านล่างก็จะตัด ด้านล่างออกมานะครับแล้วก็จะมาสวมพอดีเลยนะครับจะมาสวมเลย ตอนนี้ทดลองต้มน้ำนะครับโดยใช้ฟืนขนาดนี้นะครับ ประมาณ4ท่อนนะครับ ก็ มานึ่งข้าวต่อนะครับประหยัดฟืนด้วยนะครับเนี่ยควันก็ไม่เยอะนะครับถือว่าไม่เยอะนะครับควันสังเกตดู ตอนนี้ก็น้ำเดือดแล้วครับ นึ่งข้าวนะครับก็ดีกว่าเราใช้ถ่านนะครับถ่านก็แพงช่วงนี้แก๊สก็แพงนะครับ เนี่ย ก็ถือว่าโอเคนะครับมาดู โครงสร้างด้านในนะครับโครงสร้างด้านในก็ ในส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเชื่อมตะแกรงใส่นะครับตะแกรงเหล็ก นะครับห่าง ประมาณนะครับประมาณ2 เซนนะครับเชื่อม รอบนะครับ แล้วก็ขี้เถ้าเขาก็จะตกมาอย่างนี้นะครับ ขี้เถ้าก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ถ้าเทียบกับปริมาณฟืนนี่มัน ก็โอเคนะครับไม่เยอะนะครับ ถ้าเต็มเราก็ใช้ ช้อนใช้อะไรนะครับ ดึงออกมานะครับ สำหรับแรงไฟนี่เยอะนะครับแรงไฟขึ้นอยู่กับฟืนนะครับเราใช้ฟืน ที่เป็นไม้แดงไม้เนื้อแข็งนี่มันก็จะอยู่ได้นานนะครับส่วนไม้เนื้ออ่อนก็จะหมดเร็วหน่อยนะครับอันนี้เป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับที่ใส่นะครับ เนี่ยข้าวสุกเร็วมากนะครับนี่หุงใน แป๊บเดียวนะครับน้ำเดือดนะครับประหยัดไฟประหยัดฟืนนะครับ นี่ครับด้านบนมาดูส่วนด้านบนนะครับเราทำยังไง ด้านบนก็เป็นอย่างนี้นะครับด้านบน เราเอาชุดนี้ไปเลยจะตัด ตรงคอนี้นะครับ สามมุมนะครับ มันก็จะเป็นฐานนะครับ เราวัดความกว้างของตัวนี้นะครับตัวถัง น้ำยานะครับก็เอามาสวมได้เลยนะครับเนี่ยตัด ด้านบนนะครับแล้วทีนี้ฝาด้านบนที่เราตัดนะครับก็มาทำขาด้านล่างนะครับ คือทุกอย่างนี่ไม่ได้ทิ้งเลยนะครับใช้งานได้หมดเลยนะครับ แรกๆก็สีอาจจะ โดนความร้อนอาจจะลอกนะครับ เนี่ยความร้อนสม่ำเสมอด้วยนะครับ เวลาเราเติมแล้วก็ยกหม้อออกนะครับ โอเคนะครับใครสนใจก็ทำตามได้เลยนะครับ